ล้มเหลวมาตลอดชีวิต คิดมาก ทำไงดี ใครในที่นี้บ้างคะที่เผชิญกับความล้มเหลวมาตลอดชีวิตค่ะ ไม่เคยทำอะไรที่ประสบความสำเร็จเลย ไม่เคยหาความมั่นคงในชีวิตเจอค่ะ ทำให้เราเนี่ยกลัวการเริ่มต้นใหม่ๆ แก้แบบนี้นะคะ คือหนึ่งเลยก็อยากให้ทุกคนหามุมหรือหาพื้นที่นั่งสงบสงบนั่งเงียบๆค่ะ อย่าให้มีเสียงรบกวนนะคะ มุกดาอยากจะให้ทุกคนนั่งแล้วก็มีสติแล้วก็มีพื้นที่เป็นของตัวเองค่ะ สองเลยก็คือ อยากให้คุณนึกถึงความล้มเหลวที่ผ่านมาในชีวิตค่ะ นึกถึงภาพ นึกถึงเหตุการณ์ ในความล้มเหลวในชีวิตที่ผ่านมาค่ะ และสามเลยก็คือ ทุกๆความล้มเหลวอะค่ะ อยากให้คุณวิเคราะห์ว่ามันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรค่ะ และถ้าจริงๆแล้วคุณได้เรียนรู้จากความล้มเหลวนั้นๆแล้วอะค่ะ ปัจจุบันถ้าคุณจะเริ่มหรือคุณจะแก้มันจริงๆเนี่ย คุณมีวิธีแก้มันอย่างไรคะ อยากให้ทุกคนนำความล้มเหลวที่ผ่านมาเนี่ย เป็นบทเรียนที่จะเรียนรู้และต่อยอดในชีวิตค่ะ คุณเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ จากความล้มเหลวที่คุณประสบมาค่ะ อย่าบอกว่าความล้มเหลวเป็นเรื่องที่เลวร้ายค่ะ ไม่จริงค่ะ ความล้มเหลวเป็นเพียงบทเรียนที่ดีและบทเรียนราคาแพงค่ะ ที่จะสามารถให้คุณเรียนรู้และก็พัฒนาแล้วก็หาวิธีแก้และทางออก เพื่อไม่ให้ความล้มเหลวนั้นเกิดซ้ำๆค่ะ เพียงแค่ตอนนี้พอคุณล้มเหลวแล้ว คุณไม่เคยหันกลับหรือนำบทเรียนนั้นมาวิเคราะห์เท่านั้นเองค่ะ วันนี้คุณลองนำบทเรียนเหล่านั้น หรือความล้มเหลวเหล่านั้นมาวิเคราะห์ดูค่ะ และคุณจะมีวิธีแก้ความล้มเหลวเหล่านั้นค่ะ เมื่อคุณมีทางออกแล้ว การเริ่มต้นใหม่ๆของคุณก็จะง่ายขึ้นค่ะ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ในคอมเมนต์นะคะ คิดให้สำเร็จกับครูมุกดา มุกดา Miracle Maker